เราพบเจอปัญหาทุจริตหลายๆอย่าง เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนน่าจะติดตามกันก็คือเรื่องของกรณีการซื้อตึก Sky 9 หลังจากที่เราเห็นผลการประเมินต่างๆของผู้เชี่ยวชาญที่ไม่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมแล้วเนี่ยครับ เราก็ยืนยันว่ามันมีความผิดปกติ จริงๆเนาะในเชิงรายละเอียดตั้งแต่วันที่ผมกับไอซ์เนี่ยไปแถลง ที่ตึก Sky 9 ในวันนั้นนะครับเราก็มีการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ติดตาม เรื่องนี้มาตลอดเนาะวันนี้ก็เลย มายื่นหนังสือให้กับคณะกรรมการ ปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะครับเพื่อยื่นสอบ คุณสุชาติชมกลิ่น ในกรณีตึกสกายไนน์โดยตรงนะครับซึ่งก็จะไม่ใช่แค่คุณสุชาติชมกลิ่นเท่านั้นนะครับแต่คือองค์คาพยพทั้งหมดเนาะที่เกี่ยวข้องกับกรณีตึกสกายไนน์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ปลัดกระทรวงแรงงานคนปัจจุบันที่ในตอนนั้นดำรงตำแหน่งเลขาประกันสังคมหรือว่าปลัดกระทรวงแรงงานในขณะนั้นที่มีตำแหน่งเป็นประธานบอร์ดของประกันสังคมโดยตำแหน่งตามกฎหมาย เราคิดว่าเรื่องนี้ครับมันทำให้เกิดความเสียหายกับผู้ประกันตนจำนวนมาก ทำให้เกิดความเสียหายกับกองทุนเนาะเงินเหล่านี้ คือเงินที่ผู้ประกันตนเนี่ยทำงานแล้วก็สมทบเข้ามาแต่กลับถูกนำไปใช้ อย่างไม่สมเหตุสมผล ผมว่าคิดว่าวันนี้ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเต็มที่
ก็ จากวันที่เราได้เปิดเผยนะคะข้อมูลการเข้าซื้อการเข้าลงทุนของตึกสกายไนน์เนี่ยเราก็ยืนยันเนาะว่ามูลค่าที่แท้จริงนะคะที่ปรากฏในวันนั้นเนี่ยกับการซื้อเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันก็คือ ซื้อของลงทุนของที่ราคาประมาณ 3,000 ล้านเนี่ยในราคา 7,000 ล้าน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็โดนหลายอย่างเนาะคือตั้งแต่กระแสสังคมก็ออกมานะคะ บางส่วนเนี่ยก็สนับสนุนบางส่วนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะแล้วก็ไปจนถึงโดนคุณสุชาติชมกลิ่นเองเนี่ยฟ้องนะคะในกรณีนี้ ซึ่งพวกเราก็ยืนยันมาตลอดเนาะยืนหยัดมาตลอดว่าพวกเราเนี่ยพูดทุกอย่างเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาโจมตีใครใดๆทั้งสิ้นมันคือผลประโยชน์ของผู้ประกันตนที่เราอยากจะรักษาไว้นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการนะคะซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกุลที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งก็คือนำโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยให้มาสอบเรื่องนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผลมันก็ออกมาเป็นที่ประจักษ์กับสายตาประชาชนแล้วนะคะว่ามันมีมูลจริง ๆ การสืบในคณะกรรมการเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นกระทรวงมหาดไทยนะคะที่เป็นคนนำสืบเองเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่ามูลค่าของตึกในวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้าน ถึง 3,400 ล้านนะคะแต่ว่าประกันสังคมเนี่ยทุ่มเงินสูงถึง 7,000 ล้านในการเข้าลงทุนของมูลค่า 3,000 กว่าล้านนี้นะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสที่เหมาะเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าข้อเท็จจริงของตึกเนี่ยมันประจักษ์กับสายตาคือจริงๆมันประจักษ์กับคนทั้งประเทศมานานแล้วแหละแต่ว่าเรื่องข้อกฎหมายหรือว่าในทางสืบในทางราชการเนี่ยดิฉันคิดว่ามันก็ออกมาแล้วเนาะเมื่อวานแล้วก็ท่านอนุทินเนี่ยก็ได้ส่งหนังสือนะคะไปให้ท่านพิพัฒน์แล้วดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านพิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยจะดำเนินการเรื่องนี้นะคะอย่างรวดเร็วเพราะว่าคือ อย่ารออะไรอีกเลยค่ะนะคะข้อเท็จจริงมันปรากฏขนาดนี้แล้วถ้าใครผิดก็ลากคอคนผิดมาลงโทษซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่เรา มายื่นเนี่ย ก็คือ หลักๆเนี่ยก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะคะแรงงานในเวลานั้นก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นซึ่ง ท่านจะปฏิเสธอย่างไรนะคะว่าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่รู้หรอกเรื่องในสำนักงานประกันสังคมจะเกิดอะไรขึ้นจะทำอะไรท่านก็ไปชี้แจงกับปปช.เอาเองนะคะไม่ต้องมาชี้แจงกับพวกเราแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่น่าตลกดีนะคะถ้าท่านเนี่ยเคยให้ข้อมูลเอาไว้เนาะ ไม่พาดพิงนะคะไม่ได้เสียหายเพราะว่าท่านพูดเองในสื่อว่าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในประกันสังคมมากไม่ได้หรอกมันเป็น เรียกว่าเป็นระบบราชการที่ไม่สามารถเอื้อมมือเข้าไปถึงได้หรือว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยยุ่งไม่ได้นะคะดิฉันก็ตั้งคำถามว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะคะที่บอกว่าตัวเองไม่สามารถเข้าไปบริหารกระทรวงได้ไม่สามารถเข้าไปบริหารหน่วยงานระดับกรมได้เนี่ย คือประเทศเรายังอยากจะมีรัฐมนตรีแบบนี้อยู่ไหมคะ นะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าท่านก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยนะคะในรัฐบาลของนางสาวแพทองธารนายกแพทองธารดังนั้นที่ฉันก็ตั้งคำถามแบบตัวใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยนะคะส่งไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าท่านอยากมีรัฐมนตรีแบบนี้นะคะที่ทำงานรับใช้ท่านหรือไม่นะคะอาจจะช่วยกันติดแฮชแท็กหรือว่าแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าไลฟ์วันนี้ก็ได้ค่ะ ส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะคะเพราะว่าแน่นอน อีกไม่นานทุกคนจะทราบกันว่ามันจะมีการปรับครม.และคนที่นะคะตอนนี้ โอ้โหดูร้อนรนเหลือเกินนะในการวิ่ง จะเรียกว่าไงดี ในการพยายามทำทุกวิถีทางนะคะให้อาจจะมีการขยับขึ้นทราบกันว่ามันจะมีการปรับครม.และคนที่นะคะตอนนี้ โอ้โหดูร้อนรนเหลือเกินนะในการวิ่ง จะเรียกว่าไงดี ในการพยายามทำทุกวิถีทางนะคะให้อาจจะมีการขยับขึ้นจากรัฐมนตรีช่วยไปเป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ยดิฉันก็ขอเสียบมีดเอาไว้อันนึงเลยนะแล้วดิฉันกับศาสวัตรเนี่ยขอเสียบมีดอันใหญ่ๆเอาไว้อันนึงวันนี้เลยก็แล้วกันเพราะว่าเหตุผลหนึ่งนะคะที่กลุ่มของคุณสุชาติเนี่ยอ้างว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยนะไม่ควรที่จะเป็นรัฐมนตรี ว่าการเนี่ยก็เพราะว่ามีเรื่องค้างอยู่ในปปช.ดังนั้นนะคะวันนี้เหตุผลเดียวกันแล้วท่านกำลังจะมีเรื่องที่ค้างอยู่ในปปช.แล้ว ดังนั้นนะคะการปรับครม.ครั้งถัดไปของนายกรัฐมนตรีท่านอยากมีนะคะ รัฐมนตรีที่มีเรื่องค้างอยู่ในปปช.เยอะๆไหมท่านก็ลองตัดสินใจกันเอาเองนะคะแล้วก็ นอกจากเรื่องวันนี้ที่เรามายื่นเนี่ยจริงๆมีเรื่องค้างอยู่ก่อนหน้านี้เนมาจะพูด
ใช่ครับคือจุดเริ่มต้นของพวกเราเนี่ยเราตรวจสอบเรื่องประกันสังคมเนาะอย่างวันนี้เราก็ไม่ได้มายื่นเรื่องเดียวเราไม่ได้มายื่นแค่เรื่องตึกสกายไนน์เรามายื่นเรื่อง ปฏิทินประกันสังคมเรามายื่นเรื่องการดูงานเรื่องอะไรที่เราเคยพูดออกไปผ่านสื่อนะครับเรายื่นทั้งหมดเลย เนาะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลอย่างแน่นอนแต่วันนี้เราเห็นแล้วว่า คนบางคนเนี่ยมัน ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลไม่ได้แล้วเพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับ
ผลประโยชน์
ผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ประชาชนนะครับซึ่งนอกจากเรื่องที่ไอซ์พูดไปแล้วเนี่ย ถ้าใครได้ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยครับของผมเนี่ย ก็มีหมายความว่าเขามีคดีหนึ่งอยู่ในปปช.อยู่แล้วเนาะอ้างอิงจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจของผมเนี่ยเป็นคดีค้ามนุษย์ระหว่างประเทศ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยังคงลอยหน้าลอยตาอยู่ในรัฐบาลได้ซึ่งเรื่องนี้ครับผมคิดว่าอยากฝากคำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีเช่นกันว่าท่านจะตั้งคนแบบนี้ เป็นรัฐมนตรีต่อไปเหรอคนที่มีทั้งคดีในการทุจริตอยู่ในปปช.ทั้งมีทั้งคดีในการค้ามนุษย์อยู่ในปปช.เนาะซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนจับตาดูอยู่นะครับว่าโผครม.จะไปที่ทางไหนเนาะ ผมคิดว่าวันนี้ อาจจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับถาม นายกรัฐมนตรีหรือถามใครก็ได้ว่า จะเอารัฐมนตรีแบบนี้เก็บไว้จริงๆเหรอเพราะผมว่าเรื่องนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเขาไม่มีใครสบายใจหรอกครับ
แล้วก็ต้องฝากไปถึงปปช.ด้วยนะคะอย่าให้คนครหาได้ว่าองค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยคือท่านทำงานไม่เป็นกลางแล้วก็ทำงานเชื่องช้าในบางเคสในบางกรณีดิฉันขอนะคะให้ท่านเร่งรัดในการตรวจสอบกรณีที่เคยยื่นไปก่อนหน้านี้แล้วก็กรณีนี้เพราะว่าแน่นอนว่ามันมีผลกับการปรับครม.แล้วก็มีผลกับผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนนะคะก็ต้องขอฝากเลยแล้วกันว่า อาทิตย์หน้านะคะวันอังคารในการประชุมครม.เนี่ยก็ฝากสื่อนะคะทุกสำนักหรือว่าพี่ๆคนไหนที่นะปกติกล้าถามเนี่ยก็ถามนายกค่ะว่า ยังจะอยากให้มีรัฐมนตรีนะคะแบบนี้ดิฉันก็ไม่บอกว่าแบบไหนนะคะแบบนี้เนี่ยมันก็แปลได้ความได้หลายแบบว่าอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังอยากจะมีคนแบบนี้อยู่ในครม.ของท่านหรือไม่นะคะคือดิฉันคิดว่า ในการบริหารกระทรวงแรงงานในอดีตของท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยดิฉันก็ไม่บอกนะคะว่ามันเป็นยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่าให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ประเมินกันเองแล้วกันว่าท่านพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจนะคะกับการดูแลสำนักงานประกันสังคมให้มัน เน่าเฟะลงไปจนถึงรากนะคะจับไปตรงไหนก็มีแต่ปัญหาจับไปตรงไหนก็ส่อเพื่อประโยชน์ส่อทุจริตทั้งหมดก็ตัดสินใจเอาเองค่ะว่าท่านยังอยากจะมีรัฐมนตรีแบบนี้ทำงานอยู่หรือไม่ค่ะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ